สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการล้างจานนะคะ เด็กๆอยู่บ้านเด็กๆช่วยผู้ปกครองล้างจานกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ถ้าใครยังไม่ได้ช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านนะคะ อยู่ว่างๆเด็กๆทานอาหารเรียบร้อยแล้ว เด็กๆช่วยผู้ปกครองล้างจานกันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นการไม่ยากเลยค่ะ ขั้นตอนการล้างจานคุณครูได้ให้ความรู้ไว้กับเด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆต้องฝึกล้างจานเองบ้างนะคะ แล้วก็เวลาล้างจานเด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ ถ้ามือลื่นจานอาจจะตกแตกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระวังด้วยนะคะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆสนุกกับกิจกรรม Learn from Home โดยการให้เด็กๆฝึกล้างจานที่บ้านนะคะ แล้วก็ช่วยถ่ายภาพ หรือถ้าไม่สะดวกในการถ่ายภาพ ก็ให้เด็กๆสรุปเป็นแผนผังความคิดลงไปในใบงานนะคะ สรุปเกี่ยวกับขั้นตอนการล้างจานให้คุณครูได้รับรู้นะคะ คุณครูเชื่อมั่นว่าเด็กๆสามารถทำได้ค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับล้างจานไปแล้ว คราวหน้าคุณครูมีเรื่องใหม่ๆ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกนะคะ เด็กๆสามารถติดตามกิจกรรม Learn from Home ได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝึกล้างจานแล้วส่งผลงานมาให้คุณครูด้วยค่ะ คุณครูจะรอผลงานของเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ